คำเตือน คลิปนี้ทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ควรทำตาม เด็กอายุต่ำกว่าสองขวบควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ
กราบสวัสดีมิตรรักแฟนปั่นทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่เอทนะเพื่อน Fortune เอทนะครับ มา เพลง โอเค มา เล่นง่ายเกมนี้เพื่อน มาครับ ป้าข้างบ้านยังเล่นได้เลยเกมนี้ มาดิครับ มาดิครับ น้อยไปไหมเนี่ยเบ็ด เบ็ดเด็กเกิน save ก่อนนะ ลองก่อน ลองก่อนนะ มาครับ มาครับ โอ้โห หายไปช่องนะเพื่อน งานเต็มกราฟเลยนะ โอ้โห ผิดที่ผิดทางไปหมดนะเพื่อนนะ ผิดที่ผิดทางไปหมดนะ ค่อยๆปั่นไปก่อนนะเพื่อนนะ ดูก่อนนะ ผมว่าลูกมาดีนะเพื่อนนะ ลูกมาดีนะเพื่อน ภาษาอังกฤษเยอะดีนะเพื่อน อืม วายมาด้วย แล้วก็ไม่มีอะไร มาทำไม เอาสวยเด้ เออ นิ่งเลย นิ่งเลย ยังไงลูก ยังไงลูก ปล่อยอัตโนมัติก่อนไหมปล่อยอัตโนมัติก่อนไหม เอา ไหลไม่ได้ โอเค ยาวไป อย่างนี้ยาวไปเพื่อน โอ้โหเราสามสิบกว่าบาทนะเพื่อนนะ เบ็ดสิบห้าบาทนะเพื่อนนะ เริ่มไหลนะ เริ่มไหลนะ เริ่มไหลนะเพื่อน เดี๋ยวเราไปซื้อ ไม้สามสิบฝา เดี๋ยวเราซื้อฟรีปินไม้สามสิบฝาเพื่อน สวยอยู่นะ ผมว่าสวยอยู่นะ กำลังมานะ กำลังมานะ เพราะเป็นไม้สามสิบนิ่งนะ อย่านิ่งเดี๋ย เออ อย่านิ่งเดี๋ยเพื่อก อย่านิ่งดิครับพวก มา มา ไหลลงมาเพื่อน ไหลลงมา ไหลลงมาครับ เออ ไหลมาอีก แจ็คนี่ขาดตัวตัวหนึ่งตลอดเลยนะ มาลองบวกกันเลยเพื่อนลองบวกกันเลยมา โอเค ก็มาดิครับ สิบสองก็เป็นนะเพื่อนมาแล้วจังหวะแรกไหลมาแล้วนะเพื่อนคูณสี่ไปแล้วแล้วจังหวะนี้ไหลต่อไปที่คูณหกนะเพื่อน นิ่งนะนิ่งนะอย่านิ่งหรอกโอ้โห เออได้ฟรีสปินตัวนี้ด้วยนะ โอ้โห ขยับลงมานี่ว่าผมลืมนะมันต้องขยับลงมานะ โอ้โหแล้วนิ่งเลยเหลืออีกห้าเบ็ดนะเพื่อนนะอีกห้าไม้นะ สี่แล้ว โอ้โหฟรีไปหลายไม้จัดเพื่อน ฟรีไปหลายไม้เลย โอ้โหแล้วสองไม้สุดท้ายอย่างนี้แย่นะอย่างนี้แย่นะ อย่างนี้แย่นะ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อเพื่อน พันแปดได้กันมาสองร้อยเจ็ดสิบ เหลือเชื่อดูลู่ดิดูลู่ดิไม่ลงอย่างนี้วะ โถ อะไรครับเนี่ย แล้วก็ไม่ไหลด้วย ปวดหัวเลยนะ ปวดหัวเลยนะ นี่ปวดหัวเลยครับ รู้ รู้ รออโต้ก่อนแล้วล่ะรออโต้เลยเปล่าเพื่อน เดี๋ยวจะขอซื้ออีกทีนะเดี๋ยวลองซื้ออีกทีนะเพื่อนนะ มันไม่ไหลผมเซ็งตรงมันไม่ไหลเนี่ยเพื่อน ติดขัดไปหมดนะมา ขออีกทีกันขอวัดอีกทีกันเพื่อนมา มา ไปครับ ไปครับ ไปครับไง เอออย่านิ่งอย่านิ่งหรอก เออ สวยอย่านิ่งหรอก คูณสิบเอง เออไม้เต็มแผงเด้ ไม้เต็มแผงเด้ก็ไม้เต็มแผงเด้เพื่อน มาแล้วครับพันมาแล้วครับเพื่อน พันมาแล้วนะเพื่อนนะ มาดิมาดิมาดิ เออ มาดิครับไหลหกเออไหลมาครับไหลมาครับ สวยเพื่อน ไหลยาวไป ไหลยาวไปดิครับสองพันหกแล้วเพื่อนเห็นปะเห็นปะสองพันหกแล้วเพื่อน ก็มาดิครับพันห้านะไม้นี้พันห้านะเพื่อนเหลือ เหลือห้าเบ็ดนะเพื่อนนะ เอาใหม่นะใจเย็นนะใจเย็นนะไหลมานะไหลมา เออมันต้องอย่างนั้นดิลูก อืมแล้วใบทองไม่มีเลยนะ เหลือสามสามหมุนนะเพื่อน มามา อืม แล้วอะไรจะมาวะนะ เออ โอ้โห สามพันหนึ่งครับเพื่อนๆ สามพันหนึ่งครับเพื่อนล่าต่อครับเพื่อน เริ่มมาครับ เริ่มมาครับเพื่อนล่าต่อครับ ผมว่ามาแล้วนะผมว่ามานะ ซื้อต่อเลยนะ ซื้อต่อเลยนะผมว่ามันเริ่มไหลแล้วนะเพื่อนนะ มาครับ โอ้โห ไม้แรกก็เอาเข้าแล้ว ไม้สองก็ยัง ไม้สามว่าไง ดูแล้วเงียบครับดูแล้วเงียบครับแบบนี้เงียบแน่ แบบนี้เงียบแน่นะเพื่อนๆนะ โอ้โหเลขห้าไม้สุดท้าย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยแหละ แบบนี้เงียบแน่นะเพื่อนนะ พันแปดกู โอ้โห เออได้อยู่ได้อยู่นะเพื่อนได้อยู่นะเพื่อน มาได้ไม้นี้เข้าไปสามพันสาม ก็มาดิครับก็มาดิครับดีได้ไม้เมื่อกี้งั้นแย่เลยครับผมแย่เลยครับ โอเค โอเค โอเคมาอีกสามพันห้านะเพื่อนมาอีกสามพันห้านะเราซื้อไปสองเราซื้อไปพันแปดนะเพื่อน ประมาณนี้นะเพื่อนแล้วแต่จังหวะใครจังหวะมันนะเพื่อนฝากไว้ด้วยนะเพื่อน จี จี เจ็ดแปดเก้านะเข้าไปรับอังเปากันได้นะแจกเทศกาลตรุษจีนนะเพื่อนนะมา มามาลองเล่นกันดูนะเพื่อน กำไรมาแล้วนะกำไรมาแล้วนะผมน่าจะพอแค่นี้นะแล้วผมน่าจะพอแค่นี้นะ ฝากไว้ด้วยนะเพื่อนนะ เข้าไปลองเล่นกันดูนะป้าข้างบ้านยังเล่นได้เลยเกมเนี้ยเข้าไปเล่นกันได้ ไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อน